ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนโครงสร้างอำนาจในกัมพูชาเนี่ย มันเคยมีเสาหลักๆค้ำอยู่สองต้น คือจีนกับเกาหลีใต้
ค่ะ
แต่ภาพตอนนี้ที่เราเห็นกันคือเอ่อเสาสองต้นนี้กำลังสั่นอย่างแรงเลย
สั่นแบบอาจจะพังลงมาพร้อมกันได้เลยนะคะ
ครับ คือสถานการณ์ของรัฐบาลกัมพูชาตอนนี้ที่นำโดยฮุนมาเน็ตเนี่ยกำลังเจอความท้าทายใหญ่จริง
ใช่ค่ะ เพราะว่าพันธมิตรสำคัญที่เคยเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเลยนะ ทั้งเกาหลีใต้ทั้งจีน เริ่มมีสัญญาณแบบตีตัวออกห่างชัดเจนมาก
ๆ อือหือ ซึ่งต้นต่อก็มาจากปัญหาในกัมพูชาเองเลย
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะพวกเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันลุกลามไปทั่วจนกลายเป็นปัญหาระดับภูมิภาคไปแล้ว
ครับ และประเด็นคือ พอสองเสาหลักนี้เริ่มง่อนแง่นเนี่ย กัมพูชาก็เหมือนจะไม่มีทางเลือกอื่น ต้องหันมาพึ่งไทยมากขึ้น แบบมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
อืม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาทั้งจากการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ข้อมูลเชิงลึกในภูมิภาคที่มีการนำเสนอตามสื่อต่างๆ
ค่ะ
มาเริ่มกันที่เสาต้นแรกที่ดูอาการหนักสุดก่อนเลย เกาหลีใต้ จากที่เคยสัมพันธ์กันดี หวานชื่นเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เลยทำไมจู่ๆมันถึงพลิกกลายเป็นความขุ่นเคืองรุนแรงขนาดนี้ได้ครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ นะคะ คือเหตุการณ์น่าสลดใจที่มีนักศึกษาเกาหลีใต้เสียชีวิตในกัมพูชานะคะ
อ๋อครับ
แล้วคือสภาพศพที่พบเนี่ยมันมีข้อบ่งชี้ว่าอาจจะถูกทรมานอย่างโหดเหี้ยมด้วย
โห
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มันจุดกระแสความโกรธแค้นในสังคมเกาหลีใต้รุนแรงมาก แล้วก็กดดันให้รัฐบาลเขาต้องตอบสนองในระดับที่เอ่อเรียกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยอะค่ะ
การตอบสนองที่ว่าเนี่ยมันต่างจากปกติยังไงครับ ถึงขั้นบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
คือมันต่างทั้งในเชิงรูปแบบแล้วก็ความเข้มข้นเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือการส่งคณะทำงานเฉพาะกิจไป ไม่ใช่แค่นักการทูตตามปกตินะคะ แต่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงมากจากกระทรวงยุติธรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็หน่วยข่าวกรองหรือ เอ็น ไอ เอส
โอ้โห ระดับนั้นเลย
ใช่ค่ะ บินตรงไปพนมเปญทันทีเลย คือการเคลื่อนไหวแบบนี้มันสะท้อนว่าเกาหลีใต้มองเรื่องนี้เป็นภัยความมั่นคงแห่งชาติแล้ว ไม่ใช่แค่คดีอาชญากรรมธรรมดาที่จะปล่อยให้ตำรวจท้องถิ่นจัดการไป
การส่งทีมระดับนี้ไปเอง มันเหมือนแบบว่า ส่งสัญญาณว่าไม่ไว้วางใจกลไกของกัมพูชาเลยหรือเปล่าครับ
เป็นไปได้สูงมากค่ะ เพราะมันตามมาด้วยมาตรการที่ สอง คือการประกาศเตือนภัย รหัสดำหรือ Code Black
Code Black
ใช่ค่ะ ในพื้นที่เสี่ยงของกัมพูชา ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเลยนะคะ เทียบเท่าเขตสงครามหรือพื้นที่ภัยพิบัติรุนแรง
โห แรงมาก
สั่งให้พลเมืองเกาหลีใต้อพยพทันทีเลยค่ะ นี่คือการตีตราว่าพื้นที่นั้นอันตรายสุดๆ ถึงแม้ว่าทางกัมพูชาเองนายกฮุนมาเน็ตจะพยายามร้องขอให้ทบทวนนะคะ แต่เกาหลีใต้ก็ยืนกรานปฏิเสธ บอกว่ามันจำเป็น
การประกาศ Code Black นี่มันแทบจะเหมือนตัดความสัมพันธ์ในทางปฏิบัติเลยนะครับ เพราะคงไม่มีใครกล้าไปลงทุนหรือเดินทางไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่มาตรการที่ สาม ซึ่งอันนี้อาจจะเจ็บปวดที่สุดในระยะยาวก็ได้ คือการที่หน่วยข่าวกรองทางการเงินของเกาหลีใต้หรือโคฟิลเนี่ย เริ่มกระบวนการพิจารณาใช้มาตรการคว่ำบาตรทางการเงิน
คว่ำบาตรเลย
ใช่ค่ะ กับองค์กรในกัมพูชาที่เชื่อว่าเชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรมพวกนี้ มีการระบุชื่อกลุ่มทุนใหญ่ ๆ อย่าง Prince Holding Group แล้วก็ฮุยวาน Group ชัดเจนเลย
อ๋อ ชื่อพวกนี้เริ่มออกมาแล้ว
ค่ะ นี่คือการเดินตามรอยสหรัฐเลยนะคะ ในการใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจกดดัน แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณเช็คบิลที่ชัดเจนมาก
อืม พอเข้าใจได้เลยครับ เกาหลีใต้นี่เขาขับเคลื่อนด้วยแบรนด์ระดับโลกเยอะมาก ทั้งซัมซุงฮุนไดอะไรพวกนี้ ภาพลักษณ์นี่สำคัญสุดๆ การปล่อยให้ชื่อประเทศตัวเองไปพัวพันกับศูนย์กลางอาชญากรรม โดยเฉพาะค้ามนุษย์ call center มันทำลายความน่าเชื่อถือที่สร้างมานาน
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่มันคือเรื่องของแบรนด์ Korea เลย ดังนั้นความสัมพันธ์มันเลยเปลี่ยนแกนไปเลย จากเดิมที่เน้นความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ตอนนี้กลายเป็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย และการจำกัดความเสียหายหรือ damage control เป็นหลัก มันคือสัญญาณของการแบบถอยห่างอย่างจริงจังแล้วค่ะ
แล้วอีกเสาหลักล่ะครับ ที่เคยเชื่อกันว่าแข็งแกร่งที่สุดอย่างจีน สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ มีแรงกดดันคล้าย ๆ กันไหม
สถานการณ์ของจีนจะซับซ้อนกว่านิดหน่อยค่ะ แต่ก็สร้างแรงกดดันมหาศาลไม่แพ้กันเลย ปัญหาหลักของจีนคือว่า เครือข่ายอาชญากรรมในกัมพูชาเนี่ยจำนวนมากเลย ถูกควบคุมโดยคนจีนเอง
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือเหยื่อหลักก็คือคนจีนในแผ่นดินใหญ่เองนี่แหละ ทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การพนันออนไลน์หลอกลงทุนต่างๆ มันกลายเป็นว่าประเทศที่จีนเคยเรียกว่าเพื่อนแท้ดุจเหล็กกล้าเนี่ย กลับกลายเป็นฐานปฏิบัติการของอาชญากรที่ทำร้ายคนจีนผลประโยชน์จีนโดยตรง แถมยังเป็นแหล่งฟอกเงินใหญ่ด้วย
โห มันเหมือนการหักหน้าหรือทำลายความไว้ใจที่จีนเคยมีให้กัมพูชาอย่างแรงเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันทำให้จีนเสียหน้ามากในเวทีโลก แล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจที่น่าสนใจมาก คือแทนที่จะแค่กดดันให้รัฐบาลกัมพูชาจัดการนะ จีนเลือกที่จะส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูง จากกระทรวงความมั่นคงสาธารณะหรือ เอ็ม พี เอส
เอ็ม พี เอส ของจีนเองเลย
ใช่ค่ะ อย่างที่มีการระบุชื่อคือหลิวจงยี่ ลงมาบัญชาการปฏิบัติการปราบปรามเครือข่ายพวกนี้ด้วยตัวเองในกัมพูชาเลย
อ้าว จีนต้องส่งคนลงมาคุมเองแบบนี้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับมุมมองที่จีนมีต่อรัฐบาลกัมพูชาครับ สะท้อนว่าหมดความอดทนแล้ว หรือว่า มองว่าเอ่อรัฐบาลกัมพูชาอาจจะรู้เห็นเป็นใจด้วยซ้ำ
มันตีความได้ทั้งสองทางเลยค่ะ แล้วไม่ว่าจะเป็นทางไหนเนี่ย ก็ล้วนแต่ส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ และความน่าเชื่อถือของรัฐบาลฮุนทั้งนั้น ถ้ามองว่าไร้ความสามารถ ก็แปลว่าจีนพึ่งพาไม่ได้แล้วในการปกป้องผลประโยชน์ตัวเองแต่ถ้ามองว่าอาจจะรู้เห็นเป็นใจ
ครับ
อันนี้ยิ่งแย่กว่า เพราะเท่ากับว่ากัมพูชาเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเองเลย ไม่ว่าจะมุมไหนนะคะ จีนก็คงมองแล้วว่า ระบอบปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถเป็นหุ้นส่วนที่ไว้ใจได้เหมือนเดิมแล้ว
แล้วผลกระทบมันมีมากกว่าแค่เรื่องเสียหน้า หรือความสัมพันธ์ทวิภาคีไหมครับ อย่างโครงการใหญ่ ๆ ที่จีนลงทุนไว้ล่ะ
มีแน่นอนค่ะ ความไม่มั่นคง แล้วก็ภาพลักษณ์ของการเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมแบบนี้ มันเป็นภัยคุกคามโดยตรงเลยนะคะ ต่อโครงการ Belt and Road Initiative หรือ บี อาร์ ไอ ที่กัมพูชาเคยถูกวางตัวให้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเส้นทางสายไหมทางทะเล ความวุ่นวายพวกนี้มันบั่นทอนความน่าเชื่อถือของเส้นทางเศรษฐกิจที่จีนพยายามสร้างขึ้นทำให้จากที่เคยเป็นสินทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ กัมพูชากำลังกลายสภาพเป็นภาระที่จีนต้องเข้ามาจัดการความเสี่ยงเอง
มีสัญญาณอะไรที่ชัดเจนที่สุดไหมครับ ที่บ่งบอกว่าจีนกำลังตีตัวออกห่าง หรือว่าลดระดับความสำคัญของกัมพูชาลง
สัญญาณที่ชัดเจนมากแล้วก็ถูกมองว่าเลือดเย็นทีเดียวในวงการทูตนะคะ คือท่าทีของเอกอัครทูตจีนประจำประเทศไทยเราเนี่ยแหละค่ะ
ทูตจีนในไทยทำอะไรครับ
ท่านออกมากล่าวชื่นชมประเทศไทยอย่างเปิดเผยเป็นทางการเลยนะคะ เกี่ยวกับความสำเร็จแล้วก็มาตรการที่เข้มแข็งของไทย ในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ การพนัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์
อ๋อ ที่เราก็ทำกันหนักอยู่ช่วงนั้น
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นคือมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันพอดี กับที่กัมพูชากำลังโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเรื่องเดียวกันนี้จากนานาชาติเลย
โอ้โห จะมาเวลาแบบเนี้ยไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญแน่ ๆ มันเหมือนการส่งสารไปที่พนมเปญโดยตรงเลยนะครับ ว่าให้ดูไทยเป็นตัวอย่าง
ชัดเจนมากเลยค่ะ นี่คือการใช้เวทีทางการทูตส่งสัญญาณที่ทรงพลังมาก ว่าดูประเทศไทยเป็นตัวอย่างสิ มันเป็นการตอกย้ำความล้มเหลวของกัมพูชา แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นการส่งสัญญาณว่าจีนกำลังมองหาหรือให้ความสำคัญกับพันธมิตรอื่นในภูมิภาคที่น่าเชื่อถือกว่า จัดการปัญหาภายในได้ดีกว่า
เอาล่ะครับ พอเสาหลักทั้งเกาหลีใต้ที่เตรียมเช็คบิล จีนก็เริ่มปล่อยมือ แถมยังหันไปชมเพื่อนบ้านอย่างไทยแทน มันก็ทำให้กัมพูชาตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าหลังพิงฝาจริง ๆ แล้วทางออกของเขาคืออะไรครับ ในเมื่อโดนกดดันจากทั้งสองทางแบบนี้
ในภาวะที่ดูเหมือนจะไร้ทางไปนี่แหละค่ะ ที่ทำให้กัมพูชาจำเป็นต้องหันมามองประเทศไทย ในฐานะเพื่อนบ้าน แล้วก็อาจจะเป็น ทางรอดสุดท้ายที่พอจะพึ่งพาได้ในสถานการณ์แบบนี้
แต่ว่าเราก็ยังเห็นข่าวฮุนเซน คุณพ่อ ใช้โซเชียลมีเดียโพสต์ข้อความแข็งกร้าวกับไทยอยู่เป็นระยะระยะนะครับ มันดูขัดแย้งกับภาพที่ว่ากำลังจะหันมาพึ่งเรา
นั่นอาจจะเป็นแค่วาทกรรมทางการเมืองหรือละครฉากหน้าก็ได้นะคะ อาจจะแสดงออกเพื่อรักษาฐานเสียงชาตินิยมในประเทศ หรืออาจจะเพื่อกลบเกลื่อนสถานการณ์จริง ๆ ก็ได้ เพราะในขณะที่คุณฮุนเซนแสดงท่าทีแข็งกร้าวผ่านสื่อเนี่ย รัฐบาลของลูกชายคือฮุนมาเนส แล้วก็กองทัพกัมพูชา กลับกำลังดำเนินนโยบายที่ตรงกันข้ามเลย คือแสดงท่าทีประนีประนอม แล้วก็ยอมรับข้อเรียกร้องบางอย่างของฝ่ายไทย แบบที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยนัก หลักฐานที่ชัดที่สุดแล้วก็เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานเลยค่ะ คือผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ จี บี ซี ไทยกัมพูชาครั้งล่าสุด
อ๋อ ประชุม จี บี ซี
ใช่ค่ะ ที่จัดขึ้นที่กัวลาลัมเปอร์ มาเลเซีย ผลการประชุมครั้งนี้มันสะท้อนภาวะที่กัมพูชาต้องยอมโอนอ่อนผ่อนตามไทยอย่างมากเลยค่ะ
ผลการประชุมเป็นยังไงบ้างครับ ถึงได้บอกว่า สะท้อนการยอมโอนอ่อน
ต้องบอกว่าในการประชุม จี บี ซี ครั้งนี้นะคะ ฝ่ายไทยเราอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบในการเจรจาชัดเจนเลย แล้วก็สามารถผลักดันให้ฝ่ายกัมพูชายอมรับเงื่อนไขสำคัญสำคัญ สี่ ประการได้ทั้งหมด ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยสะท้อนการลดท่าทีแข็งกร้าวลงของกัมพูชาทั้งนั้นเลยค่ะ
มีอะไรบ้างครับ สี่ ข้อ
ข้อแรกก็คือการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนที่ยังมีการอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่ ข้อ สอง คือการร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ขัดแย้งเดิม เพื่อลดความตึงเครียด ข้อ สาม คือการหาแนวทางจัดการปัญหาหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เส้นเขตแดนยังไม่ชัดเจน
อืม ดูเหมือนเป็นการพยายามลดความขัดแย้งบริเวณชายแดนเป็นหลัก และข้อที่ สี่ล่ะครับสำคัญยังไง
ข้อที่ สี่ นี้ล่ะค่ะ คือคือหัวใจสำคัญเลยที่สะท้อนภาวะจำยอมของกัมพูชามากที่สุด
ครับ
คือการยอมตกลงจัดตั้งคณะทำงานร่วม หรือ Joint Task Force ไทยกัมพูชา
อ๋อ มี Joint Task Force ด้วย
ประสานงานในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็อาชญากรรมข้ามชาติอื่น ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็คือการยอมรับว่าจะต้องพึ่งพาความช่วยเหลือ แล้วก็การสนับสนุนจากตำรวจและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของไทยในการปฏิบัติการ นี่คือการยอมรับความล้มเหลวในการควบคุมปัญหาภายในประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แล้วก็เป็นการยอมรับว่าจำเป็นต้องพึ่งพาไทย เพื่อแก้ไขวิกฤตที่ตัวเองก็มีส่วนสร้างขึ้นมา วิกฤตที่กำลังบั่นทอนความสัมพันธ์กับมหาอำนาจอย่างจีนและเกาหลีใต้นั่นแหละค่ะ การยอมรับเงื่อนไขข้อนี้ในการประชุม จี บี ซี ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ถึงสถานะที่อ่อนแอลงของกัมพูชาในตอนนี้เลย
ถ้ามองภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ การที่เกาหลีใต้กำลังจะเช็คบิล จีนก็เริ่มปล่อยมือ หันไปชมไทยแทน สุดท้ายกัมพูชาต้องหันมาพึ่งไทยมากขึ้น มันบอกบทเรียนอะไรกับเราบ้างครับ สถานการณ์นี้
บทเรียนสำคัญเลยนะคะ คือระบอบที่มันพึ่งพาการคอร์รัปชัน การเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนสีเทา หรือกลุ่มอาชญากร แล้วก็ดำเนินนโยบายต่างประเทศ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อเพื่อนบ้าน ประชาคมโลกเนี่ย สุดท้ายแล้วมันย่อมไม่ยั่งยืนหรอกค่ะ
อืม
การพังทลายของเสาหลักทางเศรษฐกิจ การสนับสนุนจากจีน จากเกาหลีใต้ คือราคาที่ระบอบฮุนกำลังต้องจ่าย แล้วมันเป็นราคาที่แพงมากจริง ๆ ค่ะ
แล้วในมุมกลับกันนะครับ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับบทบาทของไทยในสถานการณ์นี้
มันก็สะท้อนให้เห็นถึงอาจจะตีความได้ว่าความสุขุม ความอดทน แล้วก็การดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ระมัดระวังของไทยนะคะ ถึงแม้เราจะได้รับผลกระทบจากปัญหาในประเทศเพื่อนบ้าน แต่เราก็สามารถรักษาท่าที ใช้กลไกทางการทูต การเจรจา จนกลายเป็นฝ่ายที่กลุ่มความได้เปรียบในที่สุด
ครับ
ในยามวิกฤตของกัมพูชาเนี่ย ไทยเราไม่ได้เป็นแค่เพื่อนบ้านธรรมดาแล้ว แต่กลายเป็นทางเลือก หรืออาจจะเรียกว่าทางรอดที่กัมพูชาดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหันมาพึ่งพิงเราค่ะ
สรุปสั้นๆ อีกทีนะครับ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือ เกาหลีใต้กำลังเดินหน้าคว่ำบาตรกดดันหนักมาก หลังพลเมืองตัวเองถูกทำร้าย
ใช่ค่ะ
จีนก็แสดงท่าทีไม่พอใจอย่างรุนแรงกับปัญหาอาชญากรรม ถึงขั้นส่งคนมาจัดการเอง แล้วก็เบนเข็มไปชื่นชมไทยแทน
ค่ะ แล้วพอถูกสองผู้สนับสนุนหลักทอดทิ้ง กัมพูชาก็ตกอยู่ในสถานะที่เปราะบางมาก ต้องหันมาประนีประนอมกับไทยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ดังที่เราเห็นจากการยอมรับเงื่อนไขต่างๆ ในการประชุม จี บี ซี โดยเฉพาะการยอมให้ไทยเข้ามามีบทบาทสำคัญในการปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่ตัวเอง ซึ่งก็คือการยอมรับความล้มเหลวโดยนัยนั่นเอง
เป็นสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ที่พลิกผัน แล้วก็น่าจับตามองจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อไปนะคะ ว่าการที่กัมพูชาต้องพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจัดการวิกฤตภายในแล้วก็รักษาเสถียรภาพของระบอบตัวเองเนี่ย มันกำลังส่งสัญญาณอะไร เกี่ยวกับอนาคตของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง แล้วก็ความมั่นคงในระยะยาวของกัมพูชาภายใต้ระบอบปัจจุบัน โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญแรงกดดันจากพันธมิตรเก่าที่ถอยห่าง กับเพื่อนบ้านที่ทวีบทบาทสำคัญขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
นี่คือพลวัตที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยค่ะ